อ่ะวันนี้ค่ะเน่ก็จะมีตัวช่วยที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะ ก็จะได้เนื้อเครื่องดื่มที่เนียนแล้วก็ไม่แยกชั้น เรียกว่าเราสามารถอร่อยได้นานขึ้น สาม เท่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับดีๆ ให้กับร้านน้ำของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะกับหลาย ๆ ร้านก็คือว่าตอนนี้เรามาขายเป็นแบบ Delivery กันแล้วใช่ไหม เวลาลูกค้าสั่งเครื่องดื่มปั่นนะคะ พอสั่งเสร็จแล้วกว่าจะถึงมือลูกค้าเนี่ยกลายเป็นว่าเครื่องดื่มปั่นของเราเนี่ยค่ะ เกิดการแยกชั้น น้ำแข็งละลายเร็ว หรือเครื่องดื่มรสชาติไม่เข้มข้นไม่อร่อยไปแล้วอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันก็จะทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าแบบจริง ๆ แล้วอะเมนูเราอาจจะอร่อย แต่พอไปถึงลูกค้าความอร่อยลดลงนะคะเน่ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาแชร์ค่ะ ว่าเราสามารถที่จะมีตัวช่วยได้นะคะ ให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยไปถึงลูกค้าโดยที่ว่ายังเป็นแบบเกาะกันดีเหมือนเราเพิ่งปั่นใหม่ๆอย่างนั้นเลยค่ะอ่ะวันนี้ค่ะเน่ก็จะมีตัวช่วยที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะ หรือถ้าภาษาอังกฤษก็ Coffee Dreamy Frappe Creamer นะคะ เอาภาษาไทยแล้วกันเนาะสำหรับตัวครีมเทียมสูตรปั่นอันนี้ค่ะ ก็คือเขาจะเป็นครีมเทียมที่เราสามารถมาช่วยให้เครื่องดื่มปั่นของเราเนี่ยจับตัวกันนะคะ เหมือนเวลาที่เราใส่ผงปั่นนะแต่คราวนี้เราประหยัดคือเราไม่ต้องใส่ผงปั่นแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นใช้เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อเครื่องดื่มที่เนียนแล้วก็ไม่แยกชั้น เรียกว่าเราสามารถอร่อยได้นานขึ้น สาม เท่าเลยค่ะอ่าก็คือว่าระยะเวลาในการดื่มของเราค่ะอ่าขยายขึ้นไป สาม เท่าดีไหมดีเนาะทีนี้ค่ะสำหรับครีมเทียมตัวนี้นะคะ มีอีกหนึ่งข้อดีของเขาค่ะ ก็คือว่าเขาเนี่ยมีความหวานมันอยู่ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยไปช่วยลดนมข้นหวานที่เราจะต้องใส่ในเครื่องดื่มปั่นของเรานะคะ ลงไปอีกครึ่งนึงเอ้านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะลองดูสิว่าหนึ่งคือเราประหยัดอะไรบ้างคะ ประหยัดนมข้นหวานที่ว่าอย่างสูตรปกติถ้าเราใส่สองออนเราเราก็เหลือแค่ออนเดียวแล้วเราก็มาใส่ตัวครีมเทียมซึ่งต้นทุนถูกกว่าถูกว่าสองก็คือประหยัดผงปั่นอ่ะไม่ต้องใส่ผงปั่นมาใส่ตัวนี้แทนอย่างเงี้ยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ ที่เราจะทำด้วยครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะเน่ก็มาคิดเป็นเมนูที่อยากจะแชร์ก็คือว่าจะทำเป็นเมนูต้อนรับเทศกาลปีใหม่เลยละกัน เพราะว่ามันก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เน่จะแชร์สองเมนูแล้วกันค่ะ เอาแบบเมนูง่ายๆที่ฮอตฮิตฮอตฮิตเลยนะคะ ก็คือเมนูโกโก้ปั่นมาชเมลโล่ค่ะ แล้วก็เมนูมิ้นท์โอริโอปั่นนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูค่ะว่าสองสูตรเนี้ยเดี๋ยวเน่จะทำให้อร่อยโดยใช้ตัวครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะ ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้จะเริ่มต้นด้วยเมนูโกโก้ปั่นมาชเมลโล่ก่อนละกันนะคะ น้ำร้อนสี่ออนค่ะ อันนี้เราทำสูตรเก้าสิบหกออนนะคะ น้ำร้อนสี่ออนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผงโกโก้ ก็ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนพูนหรือประมาณสักสิบสองกรัมนี่นะคะ ผงโกโก้ เดี๋ยวเน่จะชงเป็นสูตรที่แบบว่าคือปกติที่เน่ชงโกโก้ปั่นของ Oriental Coffee เลยนะคะ ก็คือว่าเน่ก็จะใช้เป็นโกโก้แค่นี้ค่ะหนึ่งช้อนตวงแค่นี้เลยนะคะ เพราะนั้นก็คือใครใช้เป็นโกโก้ที่แบบว่าปริมาณเท่าไหร่ก็ลองปรับสูตรของเต็งได้นะคะ เอาสูตรปกติของเต็งเนี่ยค่ะเราจะได้มาเห็นว่าจริงๆแล้ว ตัว ครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy เนี่ยเขาช่วยลดต้นทุนให้เราได้จริงหรือเปล่าแล้วเรายังได้ความหวานมันของเขาอยู่นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เน่ทำเมนูปั่นของเมนูโกโก้ปั่นนะคะ เน่จะใส่เนี่ยน้ำสี่ออนโกโก้หนึ่งช้อน แล้วก็นมผสมสามออนนะคะ เดี๋ยวเน่จะลดนมผสมครึ่งหนึ่งค่ะ เหลือแค่ออนครึ่งนะคะ นี่นะคะนมผสมค่ะ เดี๋ยวเน่จะใส่แค่ออนครึ่งนะคะ ลดลงจากสูตรปกติเลยค่ะ เราต้องมาทดลองดูนะว่าตัวครีมเทียมสูตรปั่นเนี่ยเขาจะทดแทนตัวนมผสมหรือว่านมข้นหวานให้เราได้จริงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้ยังไม่ใส่นะ อันนี้ตวงไว้ก่อนนะ เพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่ใช่ไหม เราใส่ตัวครีมเทียมก่อนเลยละกัน เน่จะใช้ครีมเทียมนะคะ สูตรที่เราจะสามารถใช้แทนนมผสมอะค่ะ คือหนึ่งช้อนตวงเนี่ยค่ะ ประมาณยี่สิบกรัมนะคะนี่ตวงมาเรียบร้อยละหนึ่งช้อนตวงพูนๆประมาณนี้ค่ะยี่สิบกรัมค่ะแทนนมผสมหนึ่งออนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยว่าเราแทนนมผสมออนครึ่งเนี่ยก็เลยใช้ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะหนึ่งช้อนตวงครึ่งแบบนี้ค่ะอ่าเนี่ยถ้าแบบว่าตอนนี้เหมือนเนี่ยใส่ตัวนมผสมไปออนครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองถ้าเราคำนวณต้นทุนนี้ก็ถือว่าประหยัดกว่านมผสมเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เทนมผสมหนึ่งออนครึ่งนะคะ เป็นสูตรปกติของเราเลยค่ะ ใส่ลงไป แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูโกโก้ปั่นนะคะอ่าถ้างั้นเราก็ไปปั่นกันเลยละกัน เป็นไงคะ เนื้อ เป็นไงคะ นี่ ก็ละลายง่ายเนาะ ใส่โถปั่นนะคะ ปกติแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะต้องใส่ผงปั่นเนาะ แต่ว่าคือครีมเทียมสูตรปั่นเนี่ย คือเขามีตัวที่ทดแทนผงปั่นไปด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งเลย น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วก็กดปั่นได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ นี่เนื้อโกโก้เป็นไงคะ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โกโก้ปั่นมาชเมลโล่เนาะนี่ก็จะมีมาชเมลโล่นะคะ นี่ค่ะ เราก็วางไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเทศกาลปีใหม่เนาะ ก็จะเป็นเทศกาลที่แบบส่วนมากเมนูที่แบบว่าเราใส่พวกมาชเมลโล่เนี่ย ก็จะค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปตามที่เราแบบอยากจะใส่เลยละกันเนาะ อันนี้ก็ใส่เลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ เป็นไงคะ นี่ หน้าตา น่าทานไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูโกโก้ปั่นมาชเมลโล่ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้มาแชร์อีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูมิ้นท์โอริโอปั่นค่ะอ่ะ สำหรับมิ้นท์โอริโอปั่นนะคะ นี่ก็จะมีวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ที่ หก ออนค่ะ แล้วก็มีไซรัปมิ้นท์นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร หรือว่าครึ่งออนค่ะ แล้วก็มีนมผสมนะคะที่ หนึ่ง ออน เพราะว่าปกติแล้วสูตรนี้ถ้าเน่ไม่ได้ใช้ตัวครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy ค่ะ เน่จะใส่นมผสมที่ สอง ออนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เน่ก็เลยลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะ ก็คือเหลือแค่ หนึ่ง ออนเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็แน่นอนต้องมีโอริโอนะคะ นี่ก็เป็นรส original ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ง่ายๆคือเทส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ใส่ลงมาเลย นี่ คนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เทใส่โถปั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะ ใส่ไปแค่หนึ่งช้อนพอค่ะ เพราะว่าแทนนมผสม หนึ่ง ออนนะคะ หรือว่านมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ข้นจืด สิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำแข็ง หนึ่ง แก้วนะคะ อ่า ปั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาใส่โอริโอค่ะ ก็เนี่ยใส่โอริโอไปสามชิ้นเลยนะคะ นี่ใส่ไปเลย หลังจากที่ใส่โอริโอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกดปั่นแบบแค่แป๊บเดียวนะคะ เอาแบบโอริโอไม่ต้องแหลกมากค่ะ อ่า โอเคเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก่อนจะเทใส่แก้วนะคะ เดี๋ยวเราราดขอบแก้วด้วยซอสช็อกโกแลตไปอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มความน่าทานเนาะ อ่า นี่เลยค่ะ ให้มีความแบบไหลหยดย้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทมิ้นท์โอริโอปั่นเห็นไหมคะ จะมีความเห็นแบบเนื้อของโอริโออะค่ะ นี่ จะไม่ให้แบบว่าเขาแหลกเกินไปเนาะ จะได้มีเนื้อโอริโอแบบเคี้ยวๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็เราจะใส่แค่พอดีพอดีนะคะ นี่ เดี๋ยวนี้จะทำให้น่าทานมากขึ้น คือจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าร้านเราไม่มีวิปครีมนะคะ เราสามารถที่แบบใส่ให้หมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะให้อีกไอเดียหนึ่งค่ะ ก็คือว่าถ้าเรามีวิปครีมนะคะ เราก็บีบวิปครีมใส่ไปเลยค่ะ อันนี้อาจจะดอกเล็กหน่อยนะคะ อ่ะ ใส่ไป อืม ใส่ให้แบบว่าดูน่าทานน่าทานเห็นไหมคะนี่แล้วก็ยังไม่เสร็จค่ะ ความแบบว่าเทศกาลปีใหม่ทั้งทีนะคะอ่าเราก็ต้องมีความแบบจัดเต็มนะคะนี่ ใส่ไปเลยค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ เอากันแบบจัดเต็มจ้านี่ ชาบ แล้วก็ โรยซอสช็อกโกแลตอีกเพิ่มความน่าทาน นี่ค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะกับสองเมนูค่ะที่เราสามารถเอามาใช้เป็นเมนูต้อนรับปีใหม่ได้นะคะมันก็จะดูเฉลิมฉลองสนุกสนานแน่นๆอย่างเงี้ยแหละค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าเวลาที่เราทำเครื่องดื่มปั่นที่เราใส่ครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy ลงไปเนี่ยเขามาทดแทนตัวนมผสมหรือว่าตัวนมข้นหวานของเราอ่ะได้จริงหรือเปล่านะคะมาชิมกัน อ่ะเดี๋ยวเน่ชิมแก้วแรกก่อนเลยนะคะเห็นไหมคะว่ากว่าที่เน่จะทำแก้วสองเสร็จอะค่ะแก้วแรกเนี่ยเราวางทิ้งเอาไว้นานแล้วนะคะเกือบเกือบสิบนาทีเลยนะคะในการที่ถ่ายคลิปจริงอะค่ะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าเขาไม่แยกชั้นเลยเห็นไหมคะไม่แยกแบบน้ำแข็งกับน้ำเลยเนาะอ่ะมาชิมกัน อืม บอกได้เลยว่า ก็คือโกโก้ปั่นสูตรเข้มข้นปกติเลยนะคะเอ๊ะนี่จริงอ่ะ อืม อันนี้ก็คือความหวานความมันเป็นแบบสูตรปกติที่เน่ปกติเน่ชงเลยอะค่ะ เย็นมิ้น อืม เย็น อืมก็จะมีโอริโอให้เราเคี้ยวด้วยดีงาม หอมมิ้นเย็นความหวานความมันกำลังโอเคค่ะไม่ได้หวานน้อยไปหรือว่าหวานมากไปนะคะสูตรนี้ต้องบอกเลยว่า ตามได้เลยค่ะทั้งสองแก้วนี้นะคะก๊อปปี้สูตรนี้ไปได้เลยนะคะแล้วก็เราจะได้มีเมนูต้อนรับปีใหม่ค่ะบอกเลยว่าอร่อยแล้วนะคะก็ได้มาแชร์ให้ค่ะสำหรับเมนูปั่นนะคะเพื่อแก้ปัญหาว่าเอ้ยเดี๋ยวลูกค้าที่เราไปส่ง Delivery เนี่ย เดี๋ยวจะได้เครื่องดื่มไม่อร่อยเหมือนเดิมนะคะคราวนี้สบายใจได้ค่ะอร่อยกันเรียกว่านานไปอีกสามเท่าค่ะเห็นไหมคะประหยัดต้นทุนได้ค่ะเพราะว่าเขามาช่วยทดแทนตัวนมข้นหวานให้เราค่ะได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือมาแทนผงปั่นให้เราอีกอย่างนี้นะคะอันนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นว่า เมนูปั่นของเราเนี่ยมันทำง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ประหยัดต้นทุนไปอีกนะคะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะเมนูที่เน่ทำวันนี้ค่ะเอออยากจะทดลองใช้ตัวครีมเทียมสูตรปั่น Coffee Dreamy นะคะไปลองหาซื้อกันได้แล้วค่ะเขาก็มีจำหน่ายกันตามร้านวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปนะคะก็ทั่วประเทศอะค่ะไปลองหาซื้อได้เลยหรือไม่งั้นก็ไปลองดูตาม Shopee Lazada นะคะช็อปของ Dreamy อะค่ะก็เน่ว่าเขาก็มีลงจำหน่ายให้เราได้ใช้แล้วแหละเนาะถุงหนึ่งนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะยาวๆเลยอายุการเก็บรักษาก็ปีหนึ่งหรือว่าสิบสองเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองทดลองดูสักถุงหนึ่งก็ได้ค่ะเน่ว่าเผื่อเราจะได้ประหยัดต้นทุนแล้วที่สำคัญเครื่องดื่มเราก็คือ ได้รสชาติคงเดิมไปจนถึงมือลูกค้านะคะ วันนี้ได้มาแชร์ให้แล้วค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูอะไรบอกมานะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ วันนี้นะคะกับ สอง เมนูค่ะ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะคะ โกโก้ปั่นมาชเมลโล่แล้วก็มิ้นท์โอริโอปั่นค่ะ อร่อยมากๆ จริงๆ ก็ทำง่ายๆด้วยนะคะ ต้นทุนก็น้อยไปลองดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ